เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่มีการทุจริตเรื่องของการลงทะเบียนวัคซีนของสถานีกลางบางซื่อ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมารวบได้แล้วฮะสองหัวโจกแก๊งนี้นะครับช่วงหกโมงครึ่งที่ผ่านมาทางตำรวจรถไฟนะฮะพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ผู้บังคับการตำรวจรถไฟเนี่ยไปกับชุดสืบสวนไปค้นเป้าหมายทั้งหมดหกจุดจุดหนึ่งเนี่ยไปที่อพาร์ตเมนต์ย่านดินแดงฮะไปจับสองคนนี้เป็นชายกับหญิงอยู่ในห้องพักมาสอบสวนส่วนชุดอื่นๆก็แบ่งกำลังกันไปสถานที่อื่นๆอีกห้าคนนะฮะคดีนี้คุณผู้ชมครับถ้าจำกันได้ช่วงประมาณปลายกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะที่สถานีกลางบางซื่อเขามีการให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะแบบ walk in เข้าไปปรากฏว่ามันเกิดความผิดปกติในระบบคอมพิวเตอร์เหมือนมีการถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่ามีการเพิ่มเติมรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะไปฉีดวัคซีนที่นี่เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยวางแผนเขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลา
ค่ะ
ปล่อยให้คนที่ลงทะเบียนวันนั้นจากประมาณ สองพัน กว่าคนเข้ามาฉีดวัคซีนกันตามขั้นตอนปกติปล่อยไปสักประมาณหกร้อยคนแล้วหลังจากนั้นก็ยกเลิกคิวฉีดวัคซีนทั้งหมดที่เหลือก็เลยทำให้คนที่เหลือที่รออยู่เนี่ยเขาต้องมาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก็เลยกันมากันมาเสร็จไปสอบสวนสอบสวนมาจนพบว่าเกิดการทำทุจริตขึ้นจริงก็เลยนำมาสู่การยื่นศาลอาญาออกหมายจับแก๊งนี้จนจับกุมได้ในที่สุดนะฮะ
ค่ะ